When
วันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการโหลดดบดลหรือว่าเกม Dead by Daylight ที่ทุกคนรู้จักกันนะคะ ก็ใน iOS นะคะไม่สามารถโหลดได้ใน Quest App นะคะ เราก็เลยจะมาสอนวิธีโหลดกันค่ะ วิธีที่เราจะโหลดได้นะคะ เราก็ต้องเปลี่ยนจากประเทศไทยเป็นประเทศอื่นก่อนค่ะ ก็ถ้าเป็นประเทศไทยนะคะ ถ้าเราค้นหาเกม Dead by Daylight ก็จะไม่ขึ้นค่ะ ก็จะขึ้นเป็นเกมอื่นแทนนะคะ ก็จะไม่มีเกม Dead by Daylight
With your love, find my rest and I can
ให้เรากดเข้าไปในรูปของเราเลยค่ะ และกดไปที่เมลของเรานะคะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เรากดประเทศหรือภูมิภาคค่ะ แล้วก็เปลี่ยนประเทศหรือภูมิภาคค่ะ ของจ๋านะคะจ๋าก็จะเปลี่ยนเป็นประเทศเดนมาร์กค่ะ เรากดเข้าไปเลยค่ะ ก็จะขึ้นแบบนี้นะคะ ให้เรากดยินยอมค่ะ เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วนะคะ ให้เรากดนนเลยค่ะ ไม่ต้องใส่หมายเลขโทรศัพท์อะไรนะคะ street เราก็สามารถใส่มั่วๆไปได้เลยค่ะ หรือว่าสามารถใส่ตามที่จ๋าใส่ไปได้เลยนะคะ ถ้าเราเลือกประเทศเดนมาร์ก
No more fears left in me.
ค่ะ เมื่อเราทำทุกขั้นตอนเรียบร้อยแล้ว เราก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนประเทศให้เรานะคะ ก็จะกลายเป็นแบบนี้ เราลองมาค้นหาเกม Dead by Daylight กันค่ะ ว่าจะขึ้นไหมนะ เมื่อเราเปลี่ยนแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ค่ะ เราก็สามารถดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ บ๊ายบาย